บีมกวีเผยเรื่องจริงท้องสอง ยกครอบครัวออกงานอีเวนต์แจกความน่ารักกันอีกครั้งค่ะสำหรับพ่อบีมกวี และแม่ออยอติพร และพี่ที และน้องพี โดยบีมและออยบอกว่าวันนี้น้องๆ นอนมาได้แค่ครึ่งชั่วโมงเองผิดจากปกติต้องนอนกลางวันเป็นเวลา 2 ชั่วโมง อาจทำให้ตอนขึ้นเวทีต้องใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึง ยอมรับว่าการออกงานในแต่ละครั้งลุ้นตามบุตรว่าจะมาไม้ไหน และยิ่งช่วงนี้อยู่ในช่วงวัยที่ไม่ทำตามคำสั่ง ก็ยิ่งต้องลุ้นไปใหญ่ วันนี้พิธีตื่นเวทีเล็กน้อยเลยอ้อนแม่หนักหน่อย ซึ่งบีมและออยจะรู้ทันทีหากมีบุตรมีอาการแบบนี้ จึงเห็นภาพที่ออยอุ้มบุตร แม้จะโดยคุณหมอสั่งห้าม เนื่องจากกลัวปากมดลูกจะสั้นได้ แต่เท่าที่ตรวจมาถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นอกจากรับทรัพย์ทั้งครอบครัว เวลาไปออกงานก็มีแฟนคลับคอยเอาของเล่นมาฝาก ทำน้องๆตื่นเต้น ทั้งนี้พ่อบีมและแม่ออย ได้ไลฟ์สดเล่าเรื่องคร่าวๆว่า ตอนนี้ภรรยาท้องใหญ่เร็วกว่าท้องแรก และด้วยที่ผ่านมาหลายคนจะเห็นว่าออยนอนบ่อย เนื่องจากท้องบุตรแฝดรอบสองจึงทำให้ง่วงและเหนื่อยง่าย มีอาการปวดหลังบ้างในช่วงแรกๆ แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว โดยวันนี้ทั้งคู่ไปอัลตราซาวด์ซึ่งเป็นการพบคุณหมอคนที่ทำกิฟให้เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่คุณหมอจะส่งต่อไปให้อาจารย์อีกท่าน ดูแลตั้งแต่วันนี้เป็นจนถึงวันคลอด และสาเหตุที่อยากมีบุตรเพิ่มอีก เนื่องจากครอบครัวมีพี่น้องเยอะ จึงรู้สึกว่าการมีพี่น้องเยอะมันดี และอบอุ่น ทางนี้ก็มีแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความดีใจกันอย่างมากมายค่ะ